ดีค่ะ
อ่าอ่า
คุณตาเคนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาเคน
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ
<coughs>
เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเพิ่น สิฝันว่าแนวใดกะเล่าเรื่องความฝันของคุณตาให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังแหน่ค่ะ
เดี๋ยวฝันนี่ฝันจังซี่ว่า ฝัน <coughs> คือว่าฝันว่าได้ไปใส่หม้อ ใส่หวยเฮานี่ล่ะ บาดนี้ ยามมื้อเช้าก็พยายามเนาะ
ค่ะ
ยามมื้อเช้าพยายามยามมาบาดนี้ ได้ปลาแปดตัว อ่ามีแต่ปลา งามๆน่ะ แปดตัว
ได้แปดโตว
เออได้แปดตัว อันนี้ก็ ตัวตายแน่ตัวเป็นแน่น่ะอันทับกันน่ะ
ค่ะ
เออ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้แล้วแต่สิเฮ็ดกินเด้อว่าก็บอกยายนะ
ค่ะ
อืม พูดแล้ว ก็เท่านี้ได้ฝันบ่ยาวได้
ทำนี่เลย
เออ
ฝันว่าไปใส่หม้องได้ปลาแปดตัว
เออ
ปลาตัวใหญ่บ่ตา
ปลามันก็นี่นะทำนี่ล่ะ3 นิ้ว
โอ
4 นิ้ว
้ปลาขาวเฮานี่บ่โอ้
เออเออคงมองมองก็บ่มองห่างเนาะ
ค่ะ
อืม
มองที
เออ
ตายเบิดทุกตัว
บ่
บ่ตาย
บ่ตายบาดนี้เอามาปลดอยู่เรือนนี่ ตายก็มีเป็นก็มีนะ
ค่ะ
เออทับกัน
ปนกัน
เออ
อืม ก็ได้เอามาฮอดเรือนฮอดซานอยู่
เออ
จั่งใดต่อบาดนี้คุณตา
เออเท่านี้ล่ะ
เท่านี้เลย
เออเออบ่ได้ฝันยาวเลย
โอ้ค่ะคุณตาเคนเพิ่นบ่ฝันยาวเนาะ
ค่ะงวดที่ฝันสั้น
ค่ะ บาดนี้ฝันแนวนี้นี่คุณตานี่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดล่ะคุณตา
สิตีเป็นตัวเลขเนาะสิตีให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาสามตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
บาดนี้6 7 8
678
เออ
ค่ะ
เออ
หก
สองตัวบาดก็7 8
สองตัว78เนาะ
เออเอาอีกบาดนี้8 8กันไว้
88กันเนาะ
กันกันเอาตัวกันไว้
โอ้
อ้าว
678 78แล้วก็88นี่เป็นตัวกันเนาะคุณตาเคนเนาะโอ
เออเออ เออ้
ค่ะ ฝันส่ำนี่ฝันสั้นๆเลยเนาะ
บาดนี้สิบอกให้ฟังเป็นหยังจั่งตีแนวนี้เนาะ
ค่ะ
ๆค่ะค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายมันสิเป็นหก บาดนี้จับ จับนี่มันเป็นเจ็ด
ค่ะ
ปลามันเป็นแปด
ค่ะ
เออเป็นหยังจั่งตีแนวนี้
ค่ะ
จะมาบอกให้ฟัง เออ
อืมผู้ชายนี่เป็นหก
หก เป็นหก
จับนี่เป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
ปลานี่เป็นแปด
เออปลาเป็นแปด้
โอ ก็เอาเลยก็เอา678
เออ ก็เลยอันมาตีให้678
ค่ะ โอ
บ้านนี่
้
ก็ กัน88ไว้
กัน88 เนาะ
เออเออกันไว้
ค่ะ
ตัวกันน่ะ88
อืมค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าปลาแปดตัวสิบ่คุณตาบ่
ปลาแปดตัว
ปลาแปดตัว
เออ
ค่ะ
ตีออกจากปลานี่ปลาก็เป็นแปดอยู่แล้วแถมได้แปดตัวอีก
แปดตัวแต่ว่า กันไว้อีกในไหนจะหลุมหนึ่งคือว่ามันตัวตายก็มี80
ค่ะ 80นำโอ้ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออ กันไว้หลุมหนึ่ง
ค่ะ
80
แล้วก็ 80 ค่ะ
มันตายเด้มันตายก็มีเด้
80นำเนาะอื
เออเออเท่านี้ละ
มค่ะ678 78กันนี่คือ88 80เนาะอ๋อ
เออเออ นั่นแหละ
ค่ะค่ะ บาดนี้ ฝันสั้นๆจั่งซี้ก็ตีตัวเลขก็บ่ยากเนาะคันเกี่ยวกับปลาคันเกี่ยวกับว่าได้จับเนาะคุณตาเนาะ
เออก็บ่ยาก เออ เออ
ผีเจ๊กมาหาอีกบ่ตาเคน
ไผก็
ผีเจ๊กผีเจ๊ก
บ่
โอ้บ่มาเลย
เพิ่น เพิ่นสิให้จังซี่ก็บ่ฮู้
โอ
คือว่าไปจกสาเด้ไปหลอกสาออก
้ โอ
เว้าเพิ่นจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นว่า
้
โย่คันแนวนี้บ่ได้กินแล้วหัวหมูก็เลยว่า
ค่ะ
เออเพิ่นบอกบ่ถูกเลยว่า
ค่ะ
บ้าน
เว้าง่ายๆคือ
ก็นอนอยู่หั่นละบ้าน
ก่อนคุณตาเคนสิฝันฝันว่าได้ปลาแปดตัวนี่
เออ เออ
ไปลอกสระ
ไปหลอกสาจ้างเขาไปหลอกสา
โอ้ ก็เลยได้เว้าได้กล่าวเพิ่นอยู่
เออบ้าน ก็จุด เก็บดอกไม้บอกเพิ่น
ค่ะ
ว่าเฮ็ดจั่งใดปู่ย่าเอ้ยว่า บอกเลขบ่ถูกบ่ได้กินได้หัวหมูว่ะเออ
อื ม
บ่มีไผมาใกล้ได้ว่ะ
ค่ะ บาดนี้ยามมื้อแลงมาก็เลยมาฝัน
เออ
ฝันว่าได้ปลาเลย
เออ
โอ้ ค่ะบ่แน่เนาะคุณตาเนาะเพิ่นอาจจะมา
บ้าน เออบ้านก็บ่ได้
ให้เป็นปริศนาเนาะ
ฝันยาวฝันจ่อยๆสั้นๆเลย
ค่ะโอ้ค่ะ
บ้าว่าแปลกแล้ว เอาแม่ครัวไปจกตา <laughs> ไปหลอกตาเลย
ค่ะ
มาเข้าความฝันปั๊บ
ตกยามมื้อแลงมาฝันเลย
เออ
ว่าได้ปลาเลย
เออ
อืมค่ะค่ะ
เอาอย่า อันนี้เด้ออย่าสิตื่นสิท่วงเด้อว่าสิดอก สาโลกนี่มันน้ำก็บ่มีมันแห้งมันแล้งหลายว่า
ค่ะ
เออ บอกเพิ่น
ค่ะได้บอกได้กล่าวเพิ่นเนาะคุณตาเนาะ
เออบาดนี้ บาหัวหมูไว้บาดนี้ก็บ่ได้กินแล้วแนวเด็กเขาก็บ่ถือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ได้บอกเพิ่นอีกแม่นบ่
บอก เคันยาก็บอกมันถูกเด้ก็ได้ว่า
โอ้
ค่ะ
ค่ะค่ะบ่แน่เนาะคุณตาเนาะงวดนี้อาจจะมา678
เออ เออ
3โตวอีกก็ได้เนาะแตกทั้ง3โตวเนาะค่ะ
อา
ก็เป็นเด็กงามอ้ายน้องเบิดเนาะ
แปลแปลว่าผู้ชายเป็นหยังจั่งได้เอาหกเพราะว่าแปลผู้ชายเป็นหก
ค่ะ ค่ะ อื
จับนี่มันเป็นเจ็ด
ม ค่ะ
ปลานี่มันเป็นแปด
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่าน
ค่ะ
ฮะ
ผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะคุณตาเนาะ
เออๆให้เพิ่นพิจารณาเอา
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตากะมีซ้ำนี้แม่นบ่ค่ะ
เออ เท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่คุณตาให้ท่านผู้ชมทาง
ฝันสั้นๆ เออ อืม
บ้านเฮารับชมรับฟังเนาะคุณตาเนาะ
อืม
ขอบคุณค่
อาๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ67878ค่ะกันไว้ก็คือ88แล้วก็80เนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤษภาคมค่ะ2567ค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าไปใส่หม้องค่ะได้ปลา8โตวค่ะท่านผู้ชม คุณตาเคนนี่ก็เลยตีเป็นตัวเลข678เนาะค่ะเนาะ6นี่ก็มาจากน้ำผู้ชายค่ะตีเป็น6 จับก็7ปลาก็8ก็เลยตีเป็น678เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาค่ะท่านผู้ชมโตกันก็คือ8880เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะ678 78 8880ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ